ก็ พวกเราก็มาจาก Chasing Love นะคะ อะไรนะ ภาษาไทยคืออะไรนะ
พี่เองก็ลำบาก
ลำบากใช่
พี่เองก็ลำบาก
ก็ แนะนำตัวอ่ะพี
แนะนำตัวทีละคน่เนี่ยครับบทบาทยังไงอะไรยังไง
นาย อากูก่อนก็สวัสดีค่ะ ชื่อเฟย์นะคะ ได้รับบทเป็นพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะจินนี่ค่ะรับบทเป็นเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะนายค่ะ รับบทเป็นสองสดานันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำหวานค่ะรับบทเป็นน้องเทียนค่ะ เดียสิงค่ะรับบทเป็นรินขวัญรินค่ะ
มีเก็บเรื่องราวให้ฟังหน่อยสิเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับ
เรื่องนี้ก็ตามชื่อเรื่องนะคะ Chasing Love แต่ละคู่เนี่ยก็จะมีการ เขาเรียกว่ายังไงเดียว เหมือนตามจีบเนาะตามจีบก็ตามหลากหลายรูปแบบกันไปนะคะ
เหมือน
คู่นี้ก็อาจจะมีความตื้อเยอะนิดนึง
ตัวยัง
ส่วนคู่นี้ก็ใครตื้อคะคู่นี้ใครตื้อ
แน่นอนว่าต้องเป็นฉันอย่างแน่นอน
เออแล้วคู่นี้ล่ะคะคู่นี้ล่ะคะ
เห็นได้ชัด
ช่วงนี้ก็ก็ออกแนวผู้ใหญ่
อยู่แล้ว
อ่า
เป็น safe zone ไปนะคะอยากรับเป็น safe
ค่ะ
งั้น
ชื่อจริงค่ะชื่อจริงของเรื่องค่ะมันคือประมาณว่าแม้ว่าเราจะวิ่งหนีความรักค่ะแต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องการความรักอยู่ดี
หนีไม่พ้น
ความรักที่เข้าหา
ใช่ ใช่
งั้นเริ่มที่คู่แรกก่อนคู่เราเป็นยังไงฮะเคมีนั่นคู่นี่บทบาท
ใช่
จริงๆบทบาทของคือ สั้นๆ หนูก็จะเป็นคนตามจีบเขาเหมือนเราไปเจอเขาที่ผับอะไรอย่างเงี้ยเขาเราเหมือนเราตามสืบให้น้องน้องอะไรนะ น้องเพียงว่าแบบเอ้ยเขามีอะไร
น้องเพียง
something กันหรือเปล่าเราก็เลยแบบไปตามสืบที่แบบที่ผับหนูก็เลย ทำไมเขาสวยจัง เออกันแล้ว
ขอโทษด้วยนะคือพี่ไม่ได้ยินเลยว่าหนูพูดว่าอะไรแต่หนูพูดไปเถอะ
ใช่กันว่าเขาเจอเขาปุ๊บก็คือสวยก็เลยตามจีบเขาแทน เป็นภารกิจใหม่
คือเขา
ไม่มาบอกอะไร
เข้าใจว่าเราอะอาจจะเป็นแบบ มีอะไรกันแบบว่าเป็นอะไรมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นเพื่อนกัน
อ่า
ใช่เราเป็นเพื่อนสนิทกัน
ใช่ค่ะ
ก็ดูจาก pilot แล้วเป็นเพื่อนกันจริงไหมก็ไม่รู้เราเลยต้อง
ค่ะ
เออ
แบบส่งคนไปสืบไง
ใช
เข้าใจได่้ ซึ่งก็คือแบบรับบทคือเป็นสาวแซ่บมากเซ็กซี่มาก
สาวแซ่บ ต่างจาก
ครั้งแรกเลยค่ะก็รู้สึกว่าท้าทายเหมือนกัน
ครั้งแรกครั้งแรกมาก
คือ pilot แซ่บขนาดนี้ซีรีส์เต็มคือแซ่บกว่าแน่นอน
แซ่บมาก
แน่นอนแค่นี้จิกจิกหมอนแล้วเลยอ่ะ
ส่วนนี้
คู่เรา
พวกเราเนี่ยเป็น ต่างคนจริงๆก็ต่างคนต่าง แต่ว่า ความกลัวในความรักแต่ละรูปแบบคู่นึงก็อาจจะมีความกลัวแบบนึงแต่ว่าพวกเราก็อาจจะตามหาแต่ก็มีความกลัวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นใน part ของที่อาจจะตัวขึ้นมานิดนึง มีปม
มีผ่านแต่ก็มีปมเหมือนกัน
ทุกคนมีปมหมด
มีปม
ใช่ทุกคู่จะมีปมใช่ค่ะ
ทุกคู่มีปมหมด
ส่วนหนู เป็นขวัญดินนะคะคือขวัญดินเนี่ยเราจะเป็นปมแบบเป็นเนื้อเป็นตัว ก็คือจริงๆคือขวัญดินรู้สึกว่าเราไม่ดีเซอร์ทำคนอื่นเลยก็เลยจะวิ่งหนีคนที่เขาสูงส่งกับเรา แล้วของที่สองนะคะ
มัน
ค่ะส่วนคู่เรานะคะ ตัวของพี่สองเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่กลัวการมีความรัก แต่ว่าเหตุผลเกิดจากอะไรก็ต้องรอไปตามดูในซีรีส์นะคะ
อ่า
แล้วจนกระทั่งเนี่ยมาเจอกับน้องเพียง
ใช่ส่วนน้องเพียงก็บังเอิญไปชอบคนที่เขากลัวความรักจนเพียงก็ลำบากเหมือนกันไม่ใช่แค่พี่ก็ลำบากพี่ก็
ค่ะ
เหมือนทุกคู่จะลำบากคนละแบบ
ลำบาก
ใช่ลำบาก
ลำบากคนละ
เออ
คนละแบบ
แบบใช่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพอเจอกันคนของเพียงไม่มีคำว่าท้อ
เออ่
นี เอาเรื่อง
เรื่องนี้รสชาติในเรื่องเป็นยังไง
เรื่องนี้ คิดว่ามีหลากหลายรสชาตินะคะ มีความ romantic comedy แต่ว่าผสมความดราม่าเล็กน้อย แต่ว่าดูแล้วก็ยังยิ้มฟินตามอยู่ค่ะ
ความฟินเนี่ยที่อยากรู้ฟินกันระดับไหน
โอ้โห
อ่ะพี่ว่า pilot ฟินไหมคะ pilot ฟินไหมคะ
หนูกรี๊ดเสียงแตกอะ pilot อะ
อันนั้นคือน้ำจิ้ม
คือนะอ๋อ
อันนั้นคือนิดเดียว
นิดแค่ 1/4
น้ำจิ้ม
ของจริงเยอะกว่านั้นมาก
โอ้
แน่นอน
เยอะกว่า
ยต้องรอติดตามมา
บท
EP แรกๆก็
อื้อหือ
ค่ะ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงครับ
อื
ภายในปีนี้เนาะ
ม ภายในปีนี้ค่ะภายในปีนี้
ตอนนี้เริ่มเปิดกล้องหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
ใกล้ใกล้เปิดกล้อง
ใช่ละ
แต่ทุกคนเวิร์กช็อปกันหมดแล้ว
ค่ะ
เป็นไงฮะหลังจากที่ได้ดูเวิร์กช็อปกับตัวละครแล้วความพร้อมในการจะไปถ่ายทำแล้ว
สำหรับหนูหนูชอบนะคะ รู้สึกว่าพี่สองกับตัวหนูเนี่ยมีความคล้ายกันคล้ายๆกัน ก็เลยทำให้ตอนเวิร์กช็อปเรา มีความเข้าใจตัวละคร มากๆว่าการที่เขารู้สึกอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ ก็เลย ไม่ได้ปรับอะไรเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคล้ายคลึงกับตัวเรา ค่ะ
ส่วนของหวานนะคะ ก็เวิร์กช็อปไปก็อันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะ ก็เป็นการแสดงเรื่องแรกด้วย ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแบบการแสดงมากขึ้น แล้วก็เข้าใจน้องเพียงมากขึ้น แล้วก็ได้รับความสดใสของน้องเพียงมาทำให้แบบตัวหวานเองก็สดใสมากขึ้นเช่นกัน
อ่ะก็ส่วน หลังจากที่เราเวิร์กช็อปรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะท้าทายนิดนึง เพราะว่าเวลาเราเจอเพื่อนเนี่ยเราจะค่อนข้างแบบไม่ค่อยกลับพุ่งเข้าหาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบด้วยตัวละครที่ไปได้คือพลอยเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบ
อืม
เฮ้ยชอบยุ่งเรื่องคนอื่นชอบแบบไปช่วยคนโน้นคนนี้แล้วก็แบบใครมายุ่งของฉันนะฉันไม่ได้นะฉันจะพุ่งเข้าหาอย่างเดียว ก็เลยต้องแบบ เปิดใจในแบบในการแบบสู้มากกว่านี้ค่ะ
ของหนูก็ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายมากจริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ได้ลองเปิดโลกในหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขนลุกนะ ขนลุกมาก
ใช่ ซึ่งคิดว่าในซีรีส์เต็ม ๆ เนี่ยต้องสนุกกว่าแน่นอนเลยอะค่ะ
อืม ก็
ให้ฝากกันฝากติดตามพวกเรา
ค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์ Chasing Love พี่เองก็ลำบากของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ รับรองว่าได้ดูภายในปีนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็รับประกันความฟินค่ะ
ฟินแน่นอนจิกหมอนหมอน
ฟินแน่นอน
แน่นอน
ขาด
ค่ะ
ละมุนแน่นอนใช่ค่ะอบอวลไปด้วยความรัก
ใช่ข้างรักข้างรัก
คลั่งรักสุดๆไม่มีอะไรนอกจากคลั่งรักและตามหารัก
ข้างรัก <laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
รักแน่นอน
รักแน่นอน
ทุกคนก็จะรักพวกเราไปด้วย
แน่นอน
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ